สวัสดีทุกท่านนะวันนี้ผมเล่NTHAMAI กลับ Anime Ranger X ก็ไม่เจอนานทุกคนนะเอาล่ะสวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้ผมจะมา สุ่ม trade reroll สองร้อย สี่สิบแปดเอ้ยสี่ร้อยเอ้ย เอาเป็นสองร้อยห้าสิบ trade reroll เอ้ยไม่เอาดีกว่าขอไปเป๊ะดีกว่าสองร้อย reroll สองร้อย trade reroll นะครับเราจะมาสุ่มหาบัฟลุงกันนะนะในสองร้อย trade reroll คือที่ผมตัวผมจะหาเนี่ยก็คือตัวนี้ทุกคน นี่ตัวที่ลงด่านดีสุดนะตอนนี้นะครับนี่เลย ทัตสึมากินะครับยังไม่ได้อัพเลยนะครับแล้วก็จะจะยัดให้ตัวอื่นด้วยนะครับนะวันนี้จะมาทดสอบดวงให้ทุกคนดูว่าเราเกลือไหมแล้วก็บันนี่ อันนี้เป็นโซเวเลนอยู่แล้วเราปล่อยมาก่อนนะครับ ประมาณนี้เอาละเรามาเกลือดีกว่าทุกคนวันนี้คนกันด้วยนะไม่เจอตั้งนานไป นี่ เปิดมาคลิปแรกก็มาเกลือเลยปึ๊บ นะฮะมาสุ่มกันเลยดีกว่า บอกเลยส่วนที่หาเทโรแล้วจะสอนหาคลิปหน้าว่าหาให้ให้โคตรเยอะ ในไม่นาน เอาล่ะอย่างที่เรามาบอกฮะเราจะมาสุ่มเจ้าทัตสึมากิกันในการทัตสึมากินะเป็นตัวดีมากในการลงด่านอีสเตอร์นะ คิดว่าเกลือไหมไปเลย go ให้หนึ่ง อุ้ย อ่า Capital List เอ้ยดวงข้างดี แคป by one สปอตแคป by one อ่าถามว่าดีไหมก็ใช้ได้ฮะ เอาไงดีวะ เก็บไว้ก่อนอ่าเก็บไว้ในใจก่อน นะครับเอาล่ะเรามารีบันนี่ดีกว่า บันนี่นะผมอยากได้เป็น duplicate นะเพราะว่า duplicate เนี่ย สำหรับบันนี่ จะดีมากนะครับนะเอาไว้เป็น support ได้ ปิงปิง อืม อุ้ย Juggernaut พี่เกินไปเปล่า สาม ทุกคนยี่สิบสามเจ็ด reroll what the heck เกมแม่ง กูเครียด เอาล่ะสองตัวแล้วเราเฮ้ยแม่งไง เอาอะไรดี ตัวต่อไปเอ้ยเราเป็น Sting Demon ไหมตัวเนี้ยไออะไรวะลุยนะตอนนี้เขาลุย damage มันจะแรง ใช่ปะมันจะแรงมาก เอาตัวดีดี stat ดีๆเอ้ย stat ดี เพราะลุยเหมือนว่าตอนนี้ damage แรงสุดนะสับ skill นะใช่ป่ะพันห้าป่ะ สักครู่นะทุกคนขออนุญาตดู เฮ้ยดวงดีจัดอะวันนี้ เนี่ยพันห้าเปอร์เซ็นต์นะมันจะเยอะสุด เอาละไหนก็จะอีโวลุยแล้วไปเลย เอ้ยอิทาจิก่อนดีกว่าทุกคน นี่ผมได้ทำการปั้นอิทาจิไว้แล้วแต่ยังไม่ได้แบบ เนี่ย O ลบ O ลบ O ลบ S S ยังไม่ได้อัพเลยมา อยากได้เป็น duplicate duplicate ดีละสุดๆละไปลูก ไปไป วันนี้งบเยอะทุกคนเราไม่กลัวเรางบเยอะหามาแล้วเดียว โอ้ โอ้โอ้เพ่ อืม เหลือสามร้อยแปดสิบเราขอแยกเปลี่ยนตัว แปะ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 เรียบร้อยเปลี่ยน เอาเป็นนี่เลย ติงเนมอน อันนี้ถ้าเหลือสามสี่จะเปลี่ยน ไปฮะ รู้ <laughs> รู้สึกเดี๋ยวจะหมดแล้ว ไวโอเลต เอางี้ว่าจริงก็ดีอันเมื่อกี้ก็ดีนะ สามสี่ศูนย์เปลี่ยนตัว อ่าอืม ตอนนี้ผมว่าตัวตอนนี้ตัวไม่ค่อยเก่งนะหลายตัวเลย นะฮะ เราจะเป็นยูโน่ดีไหม หรือบันนี่เกิล มันมันมีจักรน็อตอะ นั้นตัวเดิมเหมือนกันทุกคนนั้นเราทำลุยเหมือนเดิมกลับไป Let's go เฮ้ยดวงเริ่มหมด บีช เอาละฮะตอนนี้เหลือ สามร้อยสิบสี่ ใกล้ละอุ้ย เขาเช่าลิสต์ได้อยู่ บับลุงตอนนี้สามตัวทุกคนสามละสามตัวละสามอันละ เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง โอเคฮะตอนนี้ลุยก็ทำใช้ได้ก็พอใช้ได้นะแต่ไอเนี่ยพี่โซบุเลอีกแล้ว มาทำไมเนี่ย ไม่กล้าหลีด้วย มันเก็บไว้กัน อ่าเป็น ไซส์สี่แล้วนะตัวก่อนเอ้ย อันนี้ผมแอนคิงนี่มันทำไปแล้วใช่ปะล่ะมันมีคาปิทัลลิสต์อยู่แล้ว คาปิทัลลิสต์ เราปล่อยไปก่อนทุกคนเราจะเอาเป็นตัวอื่นแล้วกันนะ เราจะเป็นเอ่อ ลุยมันดีแล้วสุคุนะไป ตัวเมน เดี๋ยวสุคุนะใช้นี่ทำไมผลดำอะ ไม่สวยเลยพี่ โอเคเราจะปรับปรุงเหมือนเดิมเซอร์ราฟก็ได้แหละเอามาเหอะ ไปลูก Let's go เหลือสองร้อยห้าสิบเราจะพอฮะทุกคน แปะ อันนี้ถาโถมเลยนะผมไม่หยุดนะถาโถมเลยถาโถมเลย ตัวนี้ถาโถมเลยฮะเราจะถาโถม ให้สุคุนะเลย ถ้าห้าสิบไม่ออกเลยขออนุญาตหยุด แปะแปะโอ้ยแต่คุ้มหมดเรื่องแล้วเนี่ย นี่ แปะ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  มาเกลือให้ด่วน เรียบร้อยฮะพอ พักพักพักขออนุญาตเก็บไว้รอ เอ่อเข่งคานิกิเอาล่ะ เดี๋ยวคลิปมันอะไรวะ เร็วเกินทุกคนเดี๋ยวเรามาสอนหาเทดิโลกันนะครับนะก็ผมจะมา สี่วิธีที่ผมหาเทดิโลนะนะครับนะแล้วก็สุ่มเกลือให้ดูแล้วสองร้อยเทดิโล ข้อนั้นเนี่ยผลประกอบการให้หนึ่ง สอง ไอ้ที่นี่เกียร์ สาม สามตัวนะนะค่อนข้างจะคุ้มอยู่นะครับสองร้อยเทโลก็สามตัวลุงคุ้มอยู่โซวิเล่อันนี้คุ้ม เอาล่ะมา อันนี้ผมจะบอกสี่วิธีนะครับที่ผมใช้หาเทโลนะก็ วิธีแรกนะครับนะ ขออนุญาต เรียงจาก ยากไป ง่ายแล้วกันอ่ะ ยากนะครับก็จะเป็นในส่วนของการ อีโว ตัวละคร อันนี้ เดี๋ยววันนี้แน่นอนเดี๋ยวไปเอานี่ใหม่ สำหรับการ อีโว ตัวละครนะครับเอ่อ secret มันจะได้ประมาณห้าเทดิโลถ้าไม่ผิดแล้วก็ Legendary นะครับประมาณสามเทดิโลส่วนอันเนี้ยเขาเรียกว่าไงนะ rare ได้ประมาณหนึ่งเทดิโลนะครับสำหรับการ อีโว หนึ่งครั้ง ซึ่งถามว่าคุ้มไหมสำหรับการ ฟาร์มนานๆก็ สำหรับผมนะไม่ค่อยเท่าไหร่ทุกคนอ่ะวิธีนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนะต่อไปวิธีสาม วิธีนี้ค่อนข้างที่จะดี แต่ไม่เหมาะกับคนที่เพชรไม่ไม่ค่อยเยอะเพชรน้อยอ่ะคนที่เพชรน้อยไม่ไม่เหมาะเท่าไหร่ไม่เหมาะไม่เหมาะ นะครับคือการที่เราจะสุ่มฮะพวกนี้ ปึ๊บ สุ่มตัวละครนะหาใช้นี่ นะครับ แล้วก็เอามาถอดใช้นี่นะนี่เห็นไหม นี่อย่างเช่นถ้าเราได้ legend <coughs> ถ้าเราได้ legend นะครับนี่จะได้มาสองเทริโลต่อหนึ่งตัว แต่ถ้าได้ rare หรือ epic จะได้มาหนึ่งเทริโล ถามว่าพอได้ไหม อ่าถามว่าพอได้ไหมสำหรับการหาเทคก็ พอได้พอได้พอได้นะพอได้เหมือนกันอันนี้ผมไม่รีนะ ตัวผม mythic shiny ขอไม่ไม่รี นะครับประมาณนี้สำหรับวิธีที่สาม ต่อไปฮะวิธีที่สองหลายคนอาจรู้เรียวก็คือการ ลงอีเตอร์ นะครับนะบอกเลยอีเตอร์เนี่ยค่อนข้างดีเดี๋ยวเราเปิดให้ดูหกสิบใบ ประมาณหกสิบใบนะจะได้เทโลประมาณยี่สิบถึงสามสิบอัน ถ้าเมื่อก่อน ย้ำว่าเมื่อก่อนไม่ตอนนี้ ถ้าตอนนี้จะได้ประมาณสัก สิบกว่าอันอ่ะผมเปิดให้ดูเลย สอง สามได้ในดวงคนด้วยนะบอกก่อน สี่ ห้าหกเจ็ดแปด แปดวะไม่รู้ใช่ไหมครับแปดก่อน น่าจะแปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบ ประมาณสิบสามถึงสิบสี่อันนะครับนะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับดวงดีนะฮะดวงดีถ้าดวงไม่ดีคือไม่ออกเลยนะครับนะสำหรับ อ่า Easter Egg นะครับบอกเลยถ้าดวงไม่ดีคือมันไม่ออกจริงๆนะมันเงียบเลยทุกคนเงียบจริงๆนะครับนะ สำหรับวิธีสองนะครับนะ ต่อไปวิธีหนึ่งวิธีนี้โคตรจะดีไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วเร็วกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นะครับก็คือการลง challenge ฮะ เห็นตัวนี้ไหมทุกคน Ranger Crystal นะครับนะสาว Ranger Crystal เนี่ยเอาทำอะไรได้มั่ง เราจะเอาทำการอัปเกรดหรือนี่เลย เห็นนี้ปะ Evo ตัวละครนะก็คือ Hyper Evolution กับ Ultra Evolution นะครับนะสำหรับ Hyper เนี่ยจะเหมาะสำหรับตัวที่อ่าราคาแพงลงได้ไม่กี่ลงได้เยอะประมาณนั้นนะครับนะ แพงลงได้เยอะป่าวะเออจำไม่ได้ช่างมันเถอะทุกคนไม่ต้องใส่ใจมากๆเราไม่ได้แคร์เรื่องหาพวกนี้แล้วนะครับเราแคร์ก็คือการหาตัวละครทุกคนเห็นตัวพวกนี้ปะกดไป กดกดว่าทุกคนเห็นไหมกดกดไปผมอย่างผมมีสองร้อยป่ะเนี่ย เห็นว่าเราได้อะไรเราได้เทโรสองอันทุกคน stat key สาม gem อีกร้อยสามสิบไม่ร้อยสามสิบร้อยห้าสิบไม่รู้ ประมาณนี้ ถ้าผมทำทั้งหมดนะครับยี่สิบประมาณยี่สิบตัวได้ทั้งหมดยี่สิบตัวยี่สิบตัวคูณสองผมจะได้ทั้งหมดสี่สิบ trade reroll ใช่ทุกคน คือเราจะได้ทั้งหมดสี่สิบ trade reroll และถ้าผม เอ เอฟ เค Challenge และได้มาอีกเรื่อยๆนะครับ บอกเลยว่าเยอะกว่าเดิมแน่นอนนะนะบอกเลยว่า วิธีเนี้ยเป็นการฟาร์ม trade reroll ที่ดีมากนะครับเนี่ยเห็นไหมปุ๊บได้มาได้สองได้สาม stat reroll สามสาม stat key เออ stat key นะครับ แล้วก็ทำได้อีกได้เพชรอีกเอาสุ่มตัวได้อีกนะครับแล้วก็มาทำเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บวน loop วน loop เรื่อยๆบอกเลยว่าแนะนำวิธีเนี้ยรีบทำก่อนนะครับนะ อันเนี้ยผมรู้นานแล้วล่ะแต่หมกไว้อะหมกไว้ หมกไว้นานมาก จนสุ่มไปมากี่ trade แล้ววะพันสองแล้วเก็บดองไว้หน่อยนะฮะประมาณนี้ทุกคนสำหรับวิธีการหา trade reroll แล้วก็มาสุ่มเกลือ ก็ไม่ได้เกลือนะ เออก็ดวงดีอยู่นะครับนะ ก็ดวงยังดีอยู่นะครับสำหรับ Anime Ranger X นะ ก็มีมานี้ทุกคน เดี๋ยวอัปเดตหน้า ถ้าได้เคนคานิกิเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันสักสองร้อย trade reroll แน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวพา เดี๋ยวพามาเกลือ เดี๋ยวพาเคนคานิกิมาเกลือนะครับสำหรับอัปเดตหน้านะเอาล่ะสวัสดีขอตัวลาก่อนทุกคน เดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้ากับ Anime Ranger X ขอตัวลาก่อน บ๊ายบาย ไปจ้ะ บ๊าย